สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในเรื่องราวของบุหรี่นั้นมีโทษนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สูบเองแล้วก็บุคคลที่อยู่รอบข้างนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าเจ้าบุหรี่นั้นมีโทษหรือว่ามีพิษภัยอย่างไรรวมไปถึงบุหรี่มวนเองด้วยนะคะอาจารย์คะเรื่องของบุหรี่เนี่ยโทษนั้นมีค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวทีนี้มาพูดถึงเรื่องของบุหรี่มวนเองเนี่ยโทษของเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะก็จริงๆอยากอยากให้เน้นเรื่องบุหรี่มวนเองเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากสถานะในปัจจุบันเนี่ยนะในสังคมไทยเราเนี่ยเอ่อเราต้องบอกว่าคนคนที่สูบบุหรี่ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งหนึ่งสูบบุหรี่มวนเองก็คือยาเส้นบ้านเรานั่นเองนะคะซึ่งสูงมากซึ่งถ้าถ้าเราถามว่าเอ๊ะบุหรี่มวนเองคือใครสูบล่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา
ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใช้แรงงาน
ค่ะ
ชาวบ้านในชนบทที่มีรายได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็คนที่อาจจะมีการศึกษาต่ำนะคะแล้วก็อยู่ในภูมิภาคต่างๆซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเรามองก็คือภาพรวมๆก็คือคนที่อาจจะด้อยโอกาสนะคะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่ในปีนี้เองเนี่ยเราก็อยากจะหันมาให้ความสำคัญว่าเราจะเข้าถึงคนเหล่านี้อย่างไรเพื่อให้เขาเลิกบุหรี่
อืม ค่ะ โอ้ดีเลยค่ะอาจารย์
นะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายค่ะ
ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะโรคที่ตามมาจากการสูบบุหรี่เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
อือฮึ ค่ะประชาชนเข้าใจว่าตอนนี้เราทราบกันดีนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นท็อปฮิตเลยก็คงจะเป็นเรื่องมะเร็งปอด
อ๋อ
นะคะเพราะว่าเนื่องจากมันเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจนะคะนอกจากมะเร็งปอดเราจะเห็นว่าเรื่องมะเร็งกล่องเสียงนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเราจะเห็นว่าเรื่องของหลอดเลือดตีบตันใช่ไหมคะมะเร็งปากหลายคนบอกเอ๊ะมะเร็งปากเกี่ยวอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
จริงๆมะเร็งปากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่สูบแล้วก็ควันเข้าไปอยู่ในปากใช่ไหมคะ
อืมอ๋อ
นะคะแล้วก็ยังมีโรคอื่นๆตามมาเดี๋ยวนี้ความดันเบาหวานอะไรพวกนี้ก็เกิดสาเหตุการสูบบุหรี่ก็เป็นสาเหตุทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้นะคะว่าโรคที่ตามมานั้นค่อนข้างที่จะมากมายหลายโรคเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวผู้สูบนะคะผู้ที่อยู่รอบข้างด้วยก็เป็นอันตรายด้วยนะคะแต่วันนี้ค่ะรายการเราก็มีเสื้อนะคะที่จะมอบให้ถ้าหากว่าผู้ชมทางบ้านสนใจที่จะร่วมสนุกกับรายการเรานะคะตามที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะเขียนจดหมายส่งเข้ามานะคะและวันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องลาผู้ชมไปพร้อมกันแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ